เนี่ยทุกวันนี้นั่งดูใบสมัครคนสมัครมาเป็นสสอ่ะเราก็แบบทำไมผู้หญิงน้อยจังวะ <laughs> ใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยทำไมผู้หญิงถึงไม่มาหรือว่าเขาเห็นในสิ่งที่เราโดนแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมาทำไมวะเปลืองตัวชิบหายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม มัน เราก็รู้สึกว่า
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงนะคะแล้วก็
มีอยู่จริง จริงๆมีคนเขาเตรียมคำถามมาจากบ้านนะจริงชื่อน้องโรลีน
อ๋อ
น้องโรลีนอยู่ไหนนะฮะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงไปเล่นกับน้องโรลีนนิดนึงเอ้ามีไมค์ก็ไม่บอก เพลงไม่มีแต่มีไมค์ดีชอบโอเคน้องโรลีนครับ
ค่ะ
คำถามฮะ
เตรียมมาจากบ้านค่ะในเมื่อแบบว่า คุณไหมเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงถามใหม่กล้องถามเขาตอนหันไปตอนถามมาด้วยแล้วค่อยพลิกกลับมา
ไม่หันค่ะไม่หัน
ไม่เอา
ใช่เพราะว่าวันนี้มาตั้งใจมาถ่ายคุณไหมค่ะ
โอเคจานต้นเราหลบกันก่อนไป ล้อเล่น
ไม่ใช่คืออยากถามความรู้สึกของคุณไหมค่ะว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองผู้หญิงแล้วก็ขับเคลื่อนประเด็นเศรษฐกิจมาโดยตลอดใช่ไหมคะแล้วต้องเข้มแข็งอ่ะคือยืนหยัดทำงานท่ามกลางคำแบบเหยียดหยามหยาบคายจากแบบว่าหลายๆส่วนที่เวลาคุณไหมทำอะไรแล้วก็อาจจะมีที่มากระทบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ คุณไหมมีวิธีรับมือยังไงให้ตัวเองยังมีกำลังใจที่จะแบบยืนหยัดแล้วก็ทำงานในด้านนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเนาะ ก็คือสมมุติว่าผู้หญิงเนี่ยขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆหรือว่าอยู่ในสปอตไลท์หรือว่าเป็น Public Figure เนี่ย เรามักจะต้องโดน บูลลี่ โดนคุกคามทางเพศด้วยวาจาด้วยคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าโดน cyberbully เนาะ เขามีงานศึกษามาแบบว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเลยที่บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในสปอตไลท์พวกนี้จะเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้เป็นหลักนะแล้วเราก็คิดว่า เนี่ยทุกวันนี้นั่งดูใบสมัครคนสมัครมาเป็นสสอ่ะเราก็แบบทำไมผู้หญิงน้อยจังวะ <laughs> ใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยทำไมผู้หญิงถึงไม่มาหรือว่าเขาเห็นในสิ่งที่เราโดนแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมาทำไมวะเปลืองตัวชิบหายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม มัน เราก็รู้สึกว่า
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงนะคะแล้วก็
มีอยู่จริง
เราก็รู้สึกว่าเราพูดเรื่องนี้น้อยเกินไปด้วยว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้อง เหมือนกับว่าไม่ยอมตกเป็นเหยื่อแล้วก็ต้องลุกขึ้นมายืนกับสู้กับเรื่องพวกนี้ก่อนหน้านี้เราไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทน แล้วก็ถ้ามันไม่สบายใจก็ไม่ต้องอ่าน ใช่ไหมแต่ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขามีกฎหมาย
ครับ อืม
ว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะบอกให้ลบคอมเมนต์เหล่านั้นได้ หรือมีใครมาเรียกชื่อเราแปลก ๆ เนาะ ในรายการโทรทัศน์อะไรต่าง ๆ พวกนี้เนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะไปแบบว่าขอร้องให้เขาไม่ทำแบบนั้นหรือว่า ดูดเสียงพวกนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์การเมืองประมาณนี้
อะไรอย่างนั้นนะคะ
เป็นคนไทยไหม
คน
หรือว่าเป็นคนแขก ชาติไหนผมหรือว่าเป็นฝรั่งอ๋อคนไทยโอเคคนไทยคนไทย
คนไทยคนไทย อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็นี่นะคะก็คือ เราจัดความของความรู้สึกกับเรายังไง ไม่เท่ากับว่าเรายังทำน้อยไปเพื่อให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากพอที่จะเตือนสติสังคม แล้วก็ ป้องกันไม่ให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นอีก เพื่อในท้ายที่สุดเนี่ย คนที่อยากที่จะเข้าสู่วงการการเมืองอ่ะเขาไม่ถูกแบบว่า ทำให้เสียกำลังใจด้วยการที่แบบ อยากไปเป็นสสอ่ะแต่ว่าถ้าต้องโดนอย่างพี่ไหม ในโลกโซเชียลเนี่ย มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่เป็นดีกว่าแบบนี้ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อตอบคำถามก็คือว่าทั้งอดทนและสู้กลับ
ต้องสู้กับ
อดทนและสู้กลับนะอ่ะเราอยู่ในมหกรรมหนังสือจะครับครับได้ครับได้ครับได้ฮะคำถามฮะอีกสักคำถามหนึ่งก่อนที่จะให้เป็นการบ้านว่าเราจะแนะนำหนังสือเล่มไหนว่าด้วยเรื่องของการผลักดันผู้หญิงในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เป็นการบ้านก่อนโอเคต่อครับให้เวลาพี่บีเขาคิดแป๊บหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าการที่เรามี female leader เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ female junior รู้สึก empower เราก็รู้สึกชอบคอนเซปต์นี้ เพราะว่าทำงานในเอกชน เราก็รู้สึกว่า female leader เนี่ยยังไม่พอ ตอนนี้มันมีคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเราจะ increase female leadership เนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มโควตาเราจะทำยังไงให้พวกผู้ชายหรือ male คิดว่าตัวนี้มันเป็น merit base คือเป็นด้วยความสามารถหรือ qualification จริงๆอะค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นปัญหาคือไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะต่อสู้อย่างเงี้ยแต่ทำไงให้ผู้ชายมองโลกความจริงเฮ้ย เขาเป็นงี้กันนะ อาจารย์ต้นช่วยตอบด้วยไหม แต่เมื่อกี้ถามทั้งถามทั้งคู่นะโอเคอาจารย์ต้นก่อนมั่ง
ถ้า ครับจริงๆ ถ้าเป็น merit base จริง ๆ มันจะตัดเรื่องเพศไปเลยเนาะหมายความว่าคุณก็คิดบน เรื่องนี้จริงๆคุยกับไหมหลายที่นะครับ คุณไหมเนี่ยเขาจะเป็นคนยืนยันใน merit base มากกว่า female ด้วยซ้ำ <laughs> คือหมายความว่าถ้าเราเป็นสังคม merit หรือว่าการยึดถือความสามารถนำเนี่ย สุดท้ายมันจะตัดเรื่องนามสกุล ตัดเรื่องเพศ หรือแม้แต่เรื่องอายุไปด้วยซ้ำอายุน้ำหนักใด ๆ ที่เป็น identity ส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับความสามารถออกไปเลยนะครับ ดังนั้นถ้าถามผมเนี่ยเราคิดว่าเราต้องทำไปพร้อมกับเรื่องอื่นเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเพศอะแต่จะทำยังไงให้มายาคติหรืออคติมิติต่างๆ ในความเป็นมนุษย์มันหายไปพร้อมกัน คือผมยังส่วนตัวนะครับ ผมยังรู้สึกว่าถ้าเราโฟกัสแต่เรื่องตัวเพศอะมันก็จะมีเรื่องอื่นที่เป็น อคติเข้ามาเสริมอยู่ดี ดังนั้นถ้าจะทำเนี่ยก็ทำให้มัน neutral คือปิดทุกอย่าง แล้วก็ดูที่ความสามารถดูที่ performance ที่มันวัดกันได้จริง ๆ ไปเลยครับ
จริงๆ มันสามารถที่จะทำให้มันเป็น merit ได้นะถ้าเรามีข้อมูลมากพอมันมีงานวิจัยว่าถ้าเรามี ผู้นำองค์กรหรือว่าผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะมันจะทำให้ ลูกทีมเนี่ยมีความรู้สึกว่า กล้าที่จะแสดงความเห็นมากขึ้นนะหรือว่าถ้าเกิด
อืม
มันไหมว่าต้องจูนให้เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรของคุณ สมมติว่าวัฒนธรรมองค์กรของคุณคุณอยากบอกว่าให้มันเกิด การมีส่วนร่วมมากขึ้นนะแต่ความคิดที่มันหลากหลายใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่ถ้ามีสองคนที่เป็นคู่คี่ สูสีกันมากเนี่ยการที่จะเลือกผู้หญิง เพราะว่าเราต้องการที่จะ encourage ให้มันเกิดการมีส่วนร่วมของคนหรือว่าของพนักงานเนี่ยเราก็อาจจะใช้ณจุดนี้ขึ้นมาได้นะแต่ว่ามันยังเสียดายที่แบบในประเทศไทยมันยังไม่ค่อยมีทำเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเรา ใช้งานวิจัยของแบบว่าประเทศอื่น ๆ อย่างนี้เป็นต้น ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะที่จะทำให้มันไม่รู้สึกว่าต้องบังคับแบบว่าเป็นแบบโควต้านะสสต้องเป็นผู้หญิงเท่านี้เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเหมือนกัน
อืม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  อืมอืม
แต่เราก็คิดว่าจริงๆอาจจะต้องเริ่มจาก ในพรรคก่อนแบบว่าไอตัวorganization ในพรรคก่อนที่จะต้อง encourage ให้มันมีเรื่องพวกนี้มากขึ้นค่ะ
ก็แลนสไลด์ซะสิ เรื่องมันได้ง่ายๆมันเรามองข้ามช็อตไปแล้วพี่
ในพรรคใจเย็น
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า